โอเคครับวิดีโอนี้ครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับโปรแกรมดึงสินค้ามาลงใน Lazada ผ่านเจ้าเว็บ Bigseller นะครับก็ไม่ว่าจะดึงจากเว็บอะไรนะครับ จะใช้หลักการแบบนี้เดียวกันหมดเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ก็แต่ว่าตัวอย่างนี้จะเป็นการลงจากลงไปลงใน Lazada นะครับผม โอเค แล้วก็ วิดีโอจะแบ่งเป็น part ๆนะครับ ย่อยๆ หลายๆตัวนะครับ โดยที่วิดีโอตัวนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่านะครับ วิดีโอทั้งวิดีโอเป็นการตั้งค่าก่อนที่จะรันโปรแกรมลงสินค้านะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ document iMacros data source แล้วก็ all to Bigseller ตัวนี้นะครับ โอเค เราจะเจอหน้าตาคล้ายๆกับแบบผมนะ ใครมีไม่เหมือนผมไม่ต้องตกใจนะครับ อย่างไม่มี Shopee Name 2 3 4 URL Shopee 2 อะไรไม่ต้องสนใจนะครับ แค่ถ้าคุณมี ไฟล์ไหนให้มาดูตามชื่อวิดีโอที่ผมจะส่งให้นะครับ หลังจากที่ซื้อสินค้าจากซื้อจากโปรแกรมจากผมแล้วนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมจะทำ2ตัวนะครับ คือ Forbidden แล้วก็ Keyword นะครับ Forbidden เนี่ยคือคำต้องห้ามที่ถ้าเกิดเจอปั๊บให้ลบหรือเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะครับ ทั้งในชื่อสินค้าและในรายละเอียดสินค้านะครับ แล้วก็ Keyword เนี่ยจะเป็นคำที่เอาไว้เพิ่ม ข้างหน้านะครับ คำที่ไว้เพิ่มข้างหน้าชื่อสินค้าที่เราดึงมานะครับ โอเค ผมจะเลือก 2 อันนี้นะครับ แล้วกดคลิกขวาเลือก Edit with Notepad++ นะครับผม โอเค ที่ผมขยายนะครับ นี่แรกมันจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับ เราก็มาขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้กด Ctrl ค้างแล้วก็เมาส์กลางเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ มันจะมีแค่ 2 บรรทัดนะครับ โอเค เราจะมาทำที่ keyword.csv ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะบอกความหมายให้ฟังนะครับว่า โอเค เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ คือมันบรรทัดที่1เนี่ย โทษทีครับ รูปแบบการใช้งานดีกว่านะครับ รูปแบบการใช้งานบรรทัด1กับบรรทัดที่2เนี่ยจะเหมือนกันก็คือจะต้องคร่อม ด้วยฟันหนูเท่านั้นนะครับ แล้วเราสามารถเพิ่มคำกี่คำก็ได้ตามใจเราเลยนะครับ อย่างเช่นคำที่1เสร็จเราเพิ่มคำที่1ปั๊บ อย่างผมเนี่ยผมเขียนบรรทัดที่1เห็นไหมครับ ในวงเล็บส่งฟรีทั่วไทย อันนี้คือ1คำแล้วผมก็ใส่ลูกน้ำแล้วผมก็ใส่คำที่2นะครับ มีของพร้อมส่งฟรีนะครับพอเสร็จปั๊บผมก็ใส่ลูกน้ำผมก็ใส่คำที่3มีของพร้อมส่ง ประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆคือทุกคำเนี่ยที่เราใส่เข้าไปต้องถูกคร่อมด้วยฟันหนูนะครับ ส่วน คำการแบ่งแต่ละคำเนี่ย จะต้องมีลูกน้ำคั่นนะครับ ใช้ทั้ง2บรรทัดนะครับ ส่วน วงเล็บอะไรอย่างเงี้ย จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ สามารถไม่ต้องลอกผมก็ได้นะครับ ลบทิ้งได้เลยนะครับเนี่ยสมมุติอยากแก้ใหม่ปุ๊บ อย่างเช่นส่งฟรีเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยเร็วมาก ใส่ลูกน้ำส่งฟรีทุกวันอะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวอย่างนะครับ สามารถไม่ต้อง copy ผมก็ได้นะครับ โอเค นี่คือ การใช้ในข้อที่1แล้วมันจะไปถูกใช้ยังไงนะครับ สมมุติว่าสินค้าที่เราไปดึงมามันชื่อ กระเป๋าแบรนด์ A นี่มันชื่อสินค้าแบบจากต้นฉบับที่เราไปดึงมานะครับ แล้วโปรแกรมเนี่ยมันจะสุ่มนะครับ เนี่ยมันมีหลายคำมากใช่ไหมมันก็สุ่มมานะครับ สมมุติ ชื่อสินค้าเนี่ยมันสุ่มได้คำนี้นะครับ ก็คือ ลดเยอะส่งเร็วมันก็จะมาใส่ด้านหน้าบรรทัดที่1เนี่ยคือที่อยู่ด้านหน้านะครับ ไม่มีลูกน้ำนะแล้วมันก็จะ space bar ให้1ทีนะครับ นี่คือ บรรทัดที่1ส่วนบรรทัดที่2สมมุติมันสุ่มได้คำสุดท้ายเลยนะครับ รวดเร็วทันใจ มันก็จะ space bar 1ทีแล้วก็ใส่รวดเร็วทันใจ นี่คือรูปแบบของที่โปรแกรมใช้ keyword.csv นะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะทำงานยังไงนะครับ แล้วเราต้องตั้งค่ามันยังไง อย่าเพิ่มบรรทัดนะครับ ให้เหลือแค่2บรรทัดนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่า ต้องคร่อมด้วยลูกน้ำต้องคร่อมด้วยฟันหนู และ แต่ละคำข้างในจะต้องคั่นด้วยลูกน้ำนั่นเองนะครับ โอเค พอเราแก้ไขเสร็จแล้วเพิ่มคำเสร็จแล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ มันจะต้องไม่เป็นสีแดงนะต้องเซฟก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มรันโปรแกรมkeyword.csv จบไปต่อมานะครับผมปิดเลยผม ก็ keyword.csv เนี่ยเราสามารถตั้งค่าครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดไปเลย ยกเว้นในอนาคตเราอยากเพิ่มคำก็ทำได้ก็มาเพิ่มได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผม อาจจะสร้างครั้งเดียวแล้วผมพอละผมไม่เพิ่มละผมก็จะไม่ไปยุ่งกับเจ้าไฟล์ keyword.csv ต่อไปนะครับ ในการลงสินค้า ต่อมาเจ้า forbidden นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันเลย ก็คือเราจะทำครั้งเดียวนะครับ สมมุติถ้ามันเจอคำที่เราไม่ต้องการแล้วเนี่ย มันจะ เราก็มาตั้งค่าครั้งเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำพวกนี้ถ้าเราเจอว่าคำไหนที่มันเป็นคำที่ผิดกฎของ Lazada เนี่ย เราก็จะ เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ผมอธิบายนิดนึงว่าบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2เนี่ยใช้งานแตกต่างกันนะครับ ข้อที่1เนี่ยไอ้บรรทัดที่1นะครับ จะเป็นคำที่เราเนี่ย ต้องการลบทิ้งหรือเปลี่ยนเฉพาะคำนั้นๆนะครับ เฉพาะคำนั้นๆ เหมือนเดิมก็คือมันถูกคั่นด้วยลูกน้ำโทษทีครับคั่นด้วยฟันหนูนะครับ ทุกคำที่เราต้องการเปลี่ยนจะอยู่ในฟันหนูเท่านั้นเนี่ยนะครับ จะอยู่ในนี้ นี่ กี่คำก็แล้วแต่นะครับ โอเคอยู่ในฟันหนู แต่บรรทัดที่1เนี่ยจะมีการใส่ อย่างนี้สมมุติผมไม่ต้องสมมุติผมเอาตัวจริงเลย ผมต้องการบอกว่าเฮ้ยถ้าเจอคำว่าเสริม เสริมอะไรก็แล้วแต่เจอคำว่าเสริมปั๊บ ให้ลบทิ้ง นะครับ ให้ลบทิ้งผมจะใส่คำว่าเสริม แล้วผมใส่ลูกน้ำ การใส่ลูกน้ำหมายถึงว่ามีคำที่2มีคำต่อไปอีกนะครับ ก็มีอย่างเช่นผมใช้คำว่า บำรุงอย่างนี้นะครับ เจอคำว่าบำรุงปั๊บ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้โปรแกรมมันจะรู้ว่าอ๋อมันมี2คำที่เราจะต้องสนใจก็คือคำว่าเสริมกับคำว่าบำรุงถ้าในชื่อสินค้าหรือรายละเอียดสินค้ามีคำว่าเสริมหรือคำว่าบำรุงมันจะตัดทิ้งอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นชื่อสินค้านะครับเจอคำนี้เข้าไปอันนี้ผมลบทิ้งไปก่อนเอาให้เห็นง่ายๆนะครับ อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีบำรุงมีเสริมเห็นไหมฮะมีทั้งบำรุงมีเสริมถ้าโปรแกรมเจอคำว่าเสริมมันจะลบคำว่าเสริมทิ้งทุกคำทุกเสริมที่อยู่ในชื่อเลยนะครับสมมติ มีเสริมอยู่ตรงนี้ด้วย อย่างนี้สมมติชื่อสินค้าเป็นอย่างนี้นะครับนี่ผมตั้งมาเล่นๆเอาเป็นภาษาอังกฤษออกไปเลย เสริมบำรุงเลือดรสทูน่าแซลมอนเสริมสำหรับแมวอย่างนี้นะครับโปรแกรมเจอคำว่าเสริมปั๊บถ้าเราใส่อย่างนี้นะ มันจะลบเสริมทิ้งลบเสริมทิ้งแล้วพอไปเจอคำว่าบำรุงลบบำรุงทิ้ง มันก็จะเหลือแค่อาหารเลือดรสทูน่าแซลมอนสำหรับแมวนะครับ นี่คือการใช้ในบรรทัดที่1แบบแรกแบบที่2เนี่ยเราสามารถเพิ่มเครื่องหมาย ลูก ไม่ใช่ลูกน้ำ เครื่องหมายอะไรเนี่ยครับผมเรียกทับแล้วกันนะครับเครื่องหมายทับเนี่ย เข้าไปการที่เจอคำว่าเจอเครื่องหมายทับนะครับโปรแกรมมันจะรู้ว่าอ๋อคำนี้จะมีการใส่แทนที่เข้าไปนะครับอย่างผมเนี่ยเสริมผมจะใช้คำว่าเพิ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับก่อนที่จะมาตรงนี้ขอเอาคำกลับมาก่อน ปุ๊บโอเคขอเอาคำกลับมานะครับ เอาใหม่นะครับผมบอกว่าเสริมเนี่ยผมอยากให้เปลี่ยนคำแทนไม่ใช่ลบละเปลี่ยนคำเป็นเพิ่ม อย่างนี้แทนนะครับ แล้วบำรุงผมก็เปลี่ยนเป็นดูแล นะครับ สมมุติผมมีคำที่3อย่างเช่นคำว่าโรค แต่ผมเนี่ย โรคเนี่ยผมไม่อยากเปลี่ยนผมอยากให้ลบอย่างเดียวเลยก็สามารถเอามาอยู่ด้วยกันได้เลยนะครับใน เสริมบำรุงโรคเลือดเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ให้ดูปุ๊บปุ๊บสมมติชื่อสินค้าเป็นอย่างนี้นะครับ original มาเนี่ยสินค้าเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าโปรแกรมมันเจอคำนี้ปั๊บมันจะเปลี่ยนเสริมนะครับ เปลี่ยนจากเสริมเนี่ยให้กลายเป็นเพิ่ม อย่างนี้เลยมันจะคือการใช้อย่างนี้เลยนะครับ เพิ่ม เดี๋ยวผมขอปุ๊บ เสริมให้กลายเป็นเพิ่มปุ๊บ นี่คือสิ่งที่โปรแกรมทำจริงๆนะครับแล้วบำรุงนะครับบำรุงก็จะเปลี่ยนเป็นดูแลนะครับ replace all นี่ แล้วคำว่าโรคนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น อย่างนี้ ปึก เห็นไหมฮะจากบรรทัดที่8เห็นไหมฮะบรรทัดที่8อาหารเสริมบำรุงโรคเลือดรสทูน่าแซลมอนเสริมสำหรับแมว มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอาหารเพิ่มดูแลเลือด เพิ่มดูแลเลือดรสทูน่าแซลมอนเพิ่มสำหรับแมวนะครับอันนี้ไปทำตามที่เรา คิดเอาไปเลยนะครับ ชื่อสินค้าจะ อยากให้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ไปเพิ่มคำได้ นี่คือบรรทัดที่1อ้อมันไม่ได้ใช้แค่ชื่อสินค้า มันใช้ในรายละเอียดสินค้าได้ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้จบไปนะครับ ต่อมานะครับ บรรทัดที่2ล่ะ แล้วบรรทัดที่2เนี่ย หลักการคล้ายๆกันเลยนะครับ แค่ไม่มีการใส่แทนที่นะครับ นี่ เอาของจริงมาเลยแล้วกันเอานี่มาแล้วกัน ผมที่เจอบ่อยๆก็ LINE เบอร์โทรอย่างนี้แล้วกันนะครับ หลักการเดียวกันก็คือต้องอยู่ใน ฟันหนู 2 อัน นะครับ แล้วถูกคั่นด้วยลูกน้ำนะครับ โอเคนะครับ อย่าไปใส่ back space bar นะครับ อย่าใส่ space bar เพราะว่าเดี๋ยวเกิดใน รายละเอียดสินค้ามันไม่มี space bar เนี่ย เดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับ มันจะไม่ลบนะครับ โอเค ถ้ามันเจอคำอย่างนี้เป๊ะๆปั๊บ มันก็จะทำการลบให้นะครับ อ๋อบรรทัดที่2เนี่ยจะอยู่ในรายละเอียดสินค้าเท่านั้นนะครับ และในบรรทัดที่2อยู่ในสินค้านั้น และความพิเศษของมันนะครับ ความพิเศษของมันเนี่ยจะไม่เหมือนบรรทัดที่1ก็คือ มันไม่ใช่แค่ลบคำเท่านั้น มันจะลบคำ ตัวอักษรต่อจากคำเนี้ย ไปอีก 12 ตัวอักษร นะครับ12 ตัวอักษรเนี่ยอยู่ที่โปรแกรมว่ามันนับยังไงนะครับ ซึ่งที่ผมลองดูมาอย่างเช่น เบอร์โทรติดต่อ ไม่เอาติดต่อด้วยกันนะครับ ผมเป็นอย่างนี้ นี่ศูนย์ตึ๊ดตึ๊ด สมมุติอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี LINE brankal อย่างนี้ สมมุติอย่างนี้นะครับ ถ้าโปรแกรมมันเจอ สมมติมันเจอ LINE ก่อน มันจะลบ 12 ตัวอักษรนะครับ ลบ 12 ตัวอักษรจาก คำว่า LINE นะครับ นี่ อันนี้คือช่องว่างนับ1โคลอนนับ2 ช่องว่างนับ3 นี่ 4 5 6 7 8 9 10ดังนั้นเนี่ย มันจะลบทั้งหมดหลังจากคำว่า LINE แล้วมันก็จะลบคำว่า LINE ด้วยนะครับแล้วพอมันมาทำของ LINE เสร็จ มันก็จะมาไล่ทีละคำใหม่ ตรงนี้ถึงคำว่าเบอร์โทร มันก็ลบอีก 12 ตัวอักษร 1 2โซเดียม2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วมันก็จะลบคำว่าเบอร์โทรออก มันก็จะเหลือคำว่า 23 นะครับ มันไม่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าเบอร์โทรทั้งหมดตรงไหนที่มันต้องลบ แต่อย่างน้อยนะครับ ถ้ามันลบจนเหลือแค่เลขนี้ อย่างน้อยมันก็ทำให้ไม่ผิดกฎของ Lazada นะครับ โอเค ก็นี่คือตัวอย่างนะครับของการใช้ เจ้าตัว Forbidden.csv อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ อย่าลืมกด save ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ